อุ้ยอุ้ยชนต้องเรียกช่างหรือเปล่าครับเนี่ย อย่าชนสิครับ
คุณตำรวจครับชนชนครับ
อุ้ยอุ้ยอย่าชนครับ
โอ้
เรียกช่างนะ ทิ้งม้าลงทำไม ม้าลงทำไม ม้าเดี๋ยวเราต่อรองกับตำรวจไหม ม้าเดี๋ยวเราต่อรองว่ายี่สิบวิค่อยยิงสามสิบวิค่อยยิง ขอตั้งตัวกันหนึ่งนับสองสามกดเลยครับ พูดแล้วนึกถึงสองพันอายุคืออะไรอ่ะ
มะทูสบาเชีย
ขอบคุณครับ
เอ็กหนึ่งร้อย เฟกเฟกไฟกะปันโรเก้ง ไมยมกไรกากา จอดาดาไรดนดนไรดนรำได
อ่า
อ๋อ ขอบคุณครับ
มาแล้ว
ขอบคุณหนึ่งร้อยบิตครับพี่บาส thank you
ปลอมตัวทำไมให้เขารู้วะเนี่ย
พี่ตำรวจหนูขอหนูขอคันคันเดียวได้ไหมแบบเฟี้ยวเฟี้ยว
คนหนึ่งครับ อ่าได้ครับได้ได้ได้
โอเค เอาเพื่อนกลับไปเลย เอาเพื่อนกลับไปเลย ขอคันเดียวเฟี้ยวเฟี้ยว อะไรหนูรู้แต่หนูแกล้งโง่เข้าใจไหมหนูจะชง
เออ เอาที่ เอามาว่าขับตรงมันมันรถมันก็ไม่พังนะ
หนูขู่เขาม้าหนูขู่เขา
มามาต้องขู่ด้วยไหมยู
ม้าพูดขู่ไป อุ้ยอุ้ยชนต้องเรียกช่างหรือเปล่าครับเนี่ย อย่าชนสิครับ
คุณตำรวจครับชนชนครับ
อุ้ยอุ้ยอย่าชนครับ
โอ้
เรียกช่างนะ ทิ้งหมาลงทำไม หมาลงทำไม หมารอดไหมหมารอดไหม <laughs> ไม่รู้หมารอดไหมแต่หนูรอดอ่ะ อุ๊ยเงียบไปแล้วอ่ะ
อาอามุยเชีย เอ็กซ์ ห้าร้อยห้าสิบ
พี่พี่เอาหมดขอบคุณห้าร้อยห้าสิบบิตครับขอบคุณครับ thank you thank you ได้ยินเสียงหวอไหม เรียมได้พอได้ยินเสียงหวอไหมได้ยินเสียงหวอไหมคือหนูออกไปได้ยังอ่ะ แค่นี้ก็ทำให้ฉันสดห้านาทีเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าไม่มีไม่มีเสียงหวอตำคือแบบถ้าตำรวจปิดหวอไปแล้วก็คือไม่ได้ยินเหรอ เขายังไม่รู้นี่ว่า อุ๊ยเขารู้นี่ จะบอกว่าเขาไม่รู้ว่าเป็นใครก็ไม่ได้ก็วิ่งพุ่งไปถามบอกเขาขนาดนั้นว่าขอคันเดียวได้ไหม ลืมไปว่าถ้ารถเท่ากับรอดเลยแต่ถ้าลง อ๋อ ถ้าลง ลงหนีห้านาที อ๋อถ้าเขาหาตัวไม่เจอภายในห้านาทีก็คือเรารอดใช่ไหมครับ อืมโอเคพี่มังปอเกตเกต ขอบคุณบีดครับขอบคุณบีดครับ
โอ้หนูทิ้งหมามา
หมาม้าลงรถทำไม ตอนนี้ม้าอยู่ไหน
ฮะหมามา
อยู่ไหนรอดไหม
หมามาอยู่หมามาอยู่สยามก็หมามาอยากให้หนูรอดไงหมามาลงอยู่จะได้รอด
แล้ว ไม่แล้วตอนนี้ม้าโดนจับหรือเปล่า
ไม่โดนไม่โดนหมามาอันเจล
หนู อ้าวอ้าว ก็ก็คือตำรวจจับตำรวจลงไปจับม้าเหรอครับ
ใช่ใช่ถ้าลงมาจากหมามาจะไม่จับเรา
อืม หนูหนูไม่โดนจับเดี๋ยวหนูกลับไปรับที่สยามนะคะรอช่างมาซ่อมรถอยู่
เออ เออเดี๋ยวหมามาไปซื้อรถไอ้นี่ด้วยดีกว่าหกสิบโล
โอเค โอเคครับจะไปซื้อรถหกสิบโลแล้วใช่ไหมเดี๋ยวหนูไปส่งรอแป๊บนึงนะ
ได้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 หมามารอสยาม
โอเคครับ ได้ครับรอช่างมาซ่อมรถแป๊บนึงนะม้า